ภารกิจวันนี้นี่เจรู้สึกยังไงฮะ
เจ๊รู้สึกว่า เฉยๆมากคือแบบว่ามันเด็กๆอะปกติเจ๊ก็ทำเป็นอาชีพอยู่แล้วอะปกติเจ๊ค่าตัวแพงนะ
แล้วทำไมผม ชอบเห็นเจ๊แบบยืนอยู่ข้างถนนดึกๆอะครับ
โอ้คิวมันเยอะเจ๊ก็เลยต้องมานั่งรออย่างเงี้ยเพราะว่าไปอยู่ตามลงตามร้านเนี่ยลูกค้าแย่งกัน
แล้วค่าตัวเจ๊คิดยังไงครับ
อ๋อถ้าคืนนึงเหรอก็ประมาณ 1,500
อันนี้คือค้างคืนใช่ไหม
เออใช่ค้างคืน 1,500 เจ๊คิดถูก ลูกค้าเยอะไงเจ๊ไม่อยากเอาละเอาเปรียบลูกค้า
แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าชั่วคราว
โอ้ชั่วคราวเจ๊คิด 5,000
เอ้าทำไมแพงอะครับ
กันลูกค้าเพราะส่วนใหญ่ลูกค้ามาไม่เอาเจ๊ไม่เอาเจ๊ เจ๊ก็ไม่รู้เป็นไรรีบกลับ เจ๊ก็เลยต้องคิดค่าเสียเวลา
เป็นอย่างนี้
ต้องแพงขึ้น
แต่ผมก็สนใจเจ๊อยู่นะ
นะจริงเปล่า
ใช่
เฮ้ยอย่างน้องอะเจ๊ให้ฟรีเลย
ที่บ้านขาดคนเลี้ยงหมา
เจ๊เตรียม
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคเดี๋ยวไปดูเจ๊กันว่าภารกิจวันนี้จะเป็นยังไงไป
โอ้โหเชี่ยคนเยอะด้วยอ่ะ
โอ้เชี่ยคนเยอะด้วยอ่ะ
ตัดปิดไฟก่อน เฮ้ยมึงอย่าเพิ่ง จะหมดแล้ว จะหมดแล้วกัดก้นกัดก้นกัดก้น ไอ้สัตว์ โอ้โหเป็นก้อนเลย อะไรเป็นก้อนวะ พี่ โอเคหมดยังเนี่ย
ยัง
หมดยัง
ยัง
ยังนะ
ยัง
ประตูเลิกมา
มา
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวมาเจอคู่สองกันครับ
โอ้หนวดเขาที่ลุงลังนะเรา คิดว่าขโมยคิดว่าขโมย
โหเร็วคู่นี้เร็วครับ คู่นี้เร็วครับ3 นาที3 นาทีเฮ้ยยัง เร็วเฮ้ย
จัดไปพี่กินให้เด็กมันดู
กินให้เด็กมันดู
กินให้เด็กมันดูพี่
อยากกินนิ้วเข้าไป
กูไม่อ้วกอยู่แล้วกูไม่อ้วกอยู่แล้ว
จะหมดแล้วพี่
เฮ้ย กินอะไรนี่กินอะไร
ไอ้เหี้ย เอาตรงนะถ้าได้กลิ่นเมื่อกี้เนี่ยเอาขี้มาป้ายหน้าเอาขี้มาป้ายหน้า
ได้ว่ะสุดนี้ได้ว่ะ
จริงจริงจริง
เฮ้ยไปแล้วแล้วเวลา18 วินาที
ร้องด้วยนะ
มามา
มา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 
ตีเอาไหม
เออถ่ายถูกถ่ายถูกถ่ายถูก
เฮ้ย วางดีๆอย่าให้มันเป็นก้อนกัน
กระจายกระจายกระจายความเสี่ยงไง
หอมกลิ่นเหลือเกิน
สำลีไม่เหม็นอะไรหรอก
กินแม่งพี่เลย
สำลีขาย
สวัสดีครับ
ZeriesBoy
วันนี้ เราจะมาล่าท้าผี เราอยู่กันแถวสองพี่น้อง
มาแล้ว
ลั่นลั่นลั่น ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ เหี้ยไม่ไกลไกลมันเบาไง
เดี๋ยวหลังไม่ได้
ให้น้องเขาหันหลังยิง
ให้เราหัน
หันหลังนี้หันหลังนี้
แล้วมันจะโดนไหม
ให้หล่นให้หล่น
โอ้ยยิ้ว
ให้หล่นให้หล่น
โอ้ย อุ้ยเฉียวนิ้วไปหน่อยเดียวเองนะ นิ้วเลยนะ
เขาบอกนี้ตรงอ่ะ
เฮ้
เฮ้
เฮ้โอ้ยโหช้าแล้ว ไปลุก
เฮ้ยสายแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเร็ว ไม่นอนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปงานแต่งไม่ทัน
เฮ้ยลุกเร็ว
เฮ้ย ไปเร็ว
เยี่ยมไม่ทันแล้วไม่ต้องอาบน้ำแล้ว โอ้ยเสร็จหมดแล้วปลุกตั้งนานแล้วไม่ยอมตื่น ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เนี่ยเห็นไหม 7:30แล้วเนี่ย
ไปเที่ยวช้าไปใส่เสื้อ
แต่กางเกงตัวไหนเนี่ยไปกางเกงตัวนี้ป่ะหรือว่าไง
สวัสดี เมื่อคืนไปเที่ยวมาหนักหน่อยมันเพิ่งตื่น
เมียด้วยผมไม่กลัว
เป้อะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยดูดิ
มันไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้มันก็รู้ดิ
ไปดูดิไปดูดิ
ไปดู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  อย่าไปบอกมันให้เขา
ทำอะไร
ผมเยอะพี่
ก็ว่าหายไปไหนเขายังเต้นกันอยู่เลยก็เลยเดินมาดู
ไหว
อ๋อ
ไม่สร้างเลย
เออ
โอ้ยเฮียพี่
<laughs>
โอ้
ไม่เป็นไรเขาเห็นทั้งงานแล้ว
เฮียพี่ผมว่าแล้ว ไม่เอาแล้ว
ใครทำเองวะ
ว่าแล้วก็ท้ากันเฮีย
ทักว่าอะไร
กูเมีย
กด subscribe ด้วย